ครับวันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจการงานของกระทรวงพม.2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องคนพิการนะครับที่กระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นโดยกรม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั้นอยากจะให้พี่น้องคนพิการสามารถอยู่ในสังคมได้ด้วยศักยภาพของตนเองแล้วก็พึ่งพานะครับ เรียกว่าสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับให้น้อยลงเพราะว่าการอยู่ในสังคมได้ด้วยศักยภาพของตนเองนั้นจะเป็นความยั่งยืนอย่างแท้จริงนะครับดังนั้นหนึ่งในกลไกสำคัญที่เราได้ทำตลอดมาก็คือผ่านทางการกู้ยืมเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับต้องขอเรียนว่าคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการนั้นนะครับมีสิทธิ์ที่จะสามารถขอยืมเงินจากกองทุนนี้นะครับแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกคือการที่เป็นการกู้ยืมรายบุคคลนะครับครั้งละประมาณ 60,000 ไม่เกิน 120,000 บาท หรือถ้ามาเป็นกลุ่ม 3-4 คนก็จะสามารถกู้ยืมได้ไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับทางในส่วนของประเทศไทยเรานั้นเนี่ยคนพิการกว่า 2.2 ล้านคนนั้นนะครับนี่คือข้อมูลนะวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานะครับเรามีผู้ดูแลคนพิการนะครับอยู่ประมาณ 300,000 กว่ารายที่ได้ขอยืมนะครับกู้ยืมเงินจากกองทุนนี้นะครับแล้วก็การกู้ยืมส่วนใหญ่นั้นเป็นการประกอบอาชีพเกษตรกรรมรองลงมาก็คือการค้าขายนะครับซึ่งกองทุนนี้นะครับได้ ร่วมกับ ทาง นวัตกรรมนะครับเราได้มีการพัฒนานวัตกรรมระบบการให้บริการระบบดิจิทัลเป็นการกู้ยืมผ่านแอปพลิเคชันเรื่อง Debt Fund นะครับซึ่งต้อง เรียนว่าถ้าหากว่าพี่น้องคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการสนใจที่จะกู้ยืมนั้นนะครับสามารถยื่นคำร้องนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้หรือมาติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือท้ายที่สุดนะครับถ้านึกไม่ออก1300ครับเป็นเบอร์ที่กระทรวงพม.พร้อมที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกระทรวงเรา ในเรื่องที่2ครับเป็นการจัดแคมเปญพิเศษนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงที่พักอาศัยในราคาที่จับต้องได้โดยการเคหะแห่งชาตินะครับในการฉลองครึ่งปีทอง 2568 นะครับเราตั้งเป้าว่าอยากจะให้พี่น้องกลุ่มเปราะบางและผู้มีรายได้น้อยนะครับมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะครับ ซึ่งในระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับเราจะมีโปรโมชั่นขึ้นมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการ ลดดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับในปีแรกของทุกโครงการเช่นบ้านเอื้ออาทรนะครับเคหะชุมชนโครงการเชิงสังคมสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ แล้วก็โครงการเชิงพาณิชย์ รวมไปถึงการให้ส่วนลดราคาขายสูงสุดระหว่าง 5-20% นะครับในราคาขายที่เริ่มต้น 250,000 ถึง 390,000 บาทนะครับแล้วก็ ในส่วนที่3เป็นอาคารชุดทุกโครงการนะครับจะมีการติดตั้งนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเช่นมุ้งลวดนะครับแล้วก็ เหล็กดัดต่างๆนั้นมูลค่านับหมื่นบาทนะครับให้กับทุกๆยูนิตนะครับแล้วก็รวมไปถึงการวางเงินจองขั้นต่ำนะครับสำหรับโครงการเชิงสังคมจองเพียง 1,000 บาทถึง 3,000 บาทเท่านั้นต้องเรียนว่าในช่วงนี้การเคหะแห่งชาตินะครับเรายังมียูนิตที่ยังสามารถสนับสนุนนะครับให้พี่น้องประชาชนในราคาที่จับต้องได้เราอยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกคนนั้นมีที่พักอาศัยมีบ้านที่เป็นของตัวเองนะครับดังนั้นก็ขอให้ติดต่อมาได้นะครับที่การเคหะแห่งชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ทราบ2เรื่องนะครับขอบคุณครับ